ปรบมือต้อนรับการแสดงชุดรีไซเคิลของน้องอนุบาลด้วยค่ะ ดังๆเลยเพลงไม่เสียงไม่ดังเลยเพลงเลยไม่ขึ้นเลยเห็นไหมเนี่ย
รีไซเคิล รีไซเคิลเหลือเก็บเหลือใช้นำกลับมารีไซเคิลสิ่งของทั้งหลายอย่าเอาไปทิ้งนำกลับมาใช้ทำให้เป็นประโยชน์ รีไซเคิล รีไซเคิลเหลือเก็บเหลือใช้นำกลับมารีไซเคิลสิ่งของทั้งหลายอย่าเอาไปทิ้งนำกลับมาใช้ทำให้เป็นประโยชน์ มาเถอะพวกเราเรามาช่วยโลกเราเอาสิ่งของวัสดุนำไปทำของใช้ให้คนทุกคนรู้คุณค่ามากมายทุกอย่างเหลือใช้นำมาแปรสภาพมาเถอะพวกเราเราประหยัดร่วมกันของเก็บเหลือใช้เรามาปรับแต่งแต่งเสริมให้มีคุณค่าน่าใช้เหมือนเดิมมาช่วยสร้างสรรค์ด้วยตัวเราเอง รีไซเคิล รีไซเคิลเหลือเก็บเหลือใช้นำกลับมารีไซเคิลสิ่งของทั้งหลายอย่าเอาไปทิ้งนำกลับมาใช้ทำให้เป็นประโยชน์ เราเป็นเด็กดีที่จะช่วยโลกเราขยะมากมายเกลื่อนอยู่ในโลกนี้เพราะทุกคนทิ้งสิ่งของมากมีควรนำมาใช้ทำให้เป็นประโยชน์มาเถอะพวกเราเราประหยัดร่วมกันของเก็บเหลือใช้เรามาปรับแต่งแต่งเสริมให้มีคุณค่าน่าใช้เหมือนเดิมมาช่วยสร้างสรรค์ด้วยตัวเราเอง รีไซเคิล รีไซเคิลเหลือเก็บเหลือใช้นำกลับมารีไซเคิลสิ่งของทั้งหลายอย่าเอาไปทิ้งนำกลับมาใช้ทำให้เป็นประโยชน์ รีไซเคิล รีไซเคิลเหลือเก็บเหลือใช้นำกลับมารีไซเคิลสิ่งของทั้งหลายอย่าเอาไปทิ้งนำกลับมาใช้ทำให้เป็นประโยชน์
ขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ รีไซเคิลนะคะ ครูฟังครูยังร้องได้เลย นำเก็บมาใช้